เรื่องเล่าที่สินำเสนอในมื้อนี้เป็น เรื่องของ ประเดิม กฎหมายใหม่พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ไปฟังคำพูดคำเว้าคำจา ของสภ.เมือง ชัยภูมิ บ่น่าเชื่อว่าสิ่งที่ สิได้รับรู้รับทราบต่อไปนี้เป็น คำบอกคำจาจาก ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ จะเล่ตำรวจบ่สนใจบ่ ในเรื่องพวกนี้จะเล่ตำรวจบ่สนใจบ่
เดี๋ยวครับผู้จัดการรู้เกี่ยวโทรศัพท์ทำอะไรเนี่ยรู้ป่ะ
อัน
ถ่ายคลิปเดือด
ครับผม
เฮ้ยไม่อนุญาตให้ถ่ายเดี๋ยวคุณแจ้งข้อผู้กองแจ้งข้อหาเลย
อันไทยอ้ายผมครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
บ่เห็นครับ
ไม่เกี่ยว
บ่เห็นหน้าผู้ใดครับ
ไม่เกี่ยวเอาเพิ่งแล้วแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะ
เอาเบิ่งเด้อครับนี่บ่เห็นผู้ใดเด้อครับ ผมถ่าย
เอามาให้ตำรวจดูทั้งนั้นนะแล้วแจ้งข้อหาดำเนินคดีเลย
แขนเสียครับ ถ่ายแขนเสียครับ
เอามาให้ตำรวจดูสิ เอาให้ตำรวจดู
อันนี้ครับ อันนี้ของส่วนบุคคลครับอันนี้ของส่วนตัว
ไปนั่งพูดเลย
อันนี้ของส่วนตัวครับอันนี้ทรัพย์สินส่วนตัว
เฮ้ยมึงอย่าหัวหมอมานี่
พรบมันออกแล้วนะ
อันนี้
ถ่ายไม่ถูกบุคคลอื่นไหม
เดี๋ยวเอาเลยผู้กองเอาเลย
ขออนุญาตไหม
มันเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลนี่มึงมาถ่าย
เดี๋ยวผมจะฟ้องนะ แสดงได้ cover ได้
ครับผม
คนอื่นขออนุญาตไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ไทยมันเป็นแขนเสียอายผมครับก็จะได้ยินแค่เสียงแค่นั้นครับ
นั่นแหละเสียงเขาก็เหมือนกันขออนุญาต
นี่ครับ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมเอาไหมผู้กองไปที่จับเขาเลยนะ
พรบทรัพย์สินส่วนบุคคลนั่นแหละทรัพย์สินส่วนบุคคลก็ถ่ายเขาเนี่ย
เอาแต่เห็นสิมาจับโทรศัพท์ผมเสียครับผมก็เลยบอกก่อนครับ
เอาเขาต้องจับรวมถ่ายไหมล่ะเขาไม่ถ่ายก็จบไปแค่นั้นเอง
คนนี้ผิดข้อหาอะไร
ไอ้ตัวนี้มันบอกว่าผมเปลี่ยนใบอันนี้นะเปลี่ยนเลขตัวนี้ เพิ่นบอกว่าผมเปลี่ยนใบไอ้ตัวนี้เปลี่ยนตัวเลขอ่ะ
ผู้มีอำนาจ
ผมลืม
คือศาลนะครับเจ้าหน้าที่จึงจำเป็นต้องบันทึกจับตัว นำส่งร้อยเวรนะครับ ให้ร้อยเวรนำส่งกลับที่ศาลครับผม
มาสุดนอนผมไหม
เพราะว่าถ้าป้ายเหลืองมันต้องใช้ไฟคอ เพราะว่าถ้าป้ายเหลืองมันต้องใช้ไฟคอ
เดี๋ยวครับผู้จัดการรู้
ถือโทรศัพท์ทำอะไรหรือว่า
รู้เกี่ยวกฎหมาย
อัน
ถ่ายคลิปเดียว
ครับผม
รถป้ายเหลืองไม่เคยขี่
เฮ้ย
แต่ว่าผู้จัดการยืนเลย
ไม่อนุญาตให้ถ่ายเดี๋ยวกูแจ้งข้อหาผู้กองแจ้งข้อหาเลย
อันไทยอ้ายผมครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
บ่เห็นครับ
ไม่เกี่ยว
บ่เห็นหน้าผู้ใดครับ
ไม่เกี่ยวเอาเพิ่งแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะ
เอาเบิ่งเด้อครับนี่บ่เห็นผู้ใดเด้อครับ ผมไทย
เอามาให้ตำรวจดูทั้งนั้นนะแล้วแจ้งข้อหาดำเนินคดีเลย
แขนเสียครับ ไทยแขนเสียครับ
เอามาให้ตำรวจดูสิ เอาให้ตำรวจดู
อันนี้ครับ
ไม่
อันนี้ของส่วนบุคคลครับอันนี้ของส่วนตัว
เดี๋ยวไปนั่งพูดเลยเดี๋ยว
อันนี้ของส่วนตัวครับอันนี้ทรัพย์สินส่วนตัว
เฮ้ยมึงอย่าหัวหมอมานี่บันทึกนั่ง
ผมยังไม่ได้หัวมองนะครับไอ้ที่ว่าเนี่ยครับเป็นว่าผมอ่ะเรียน
เดี๋ยว
เลขตัวนี้
นั่งพูด
พรบมันออกแล้วนะ
อันนี้
ถ่ายไม่ถูกบุคคลอื่นไหม
เดี๋ยวเอาเลยผู้กองเอาเลย
ขออนุญาตไหม
มันเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลนี่มึงมาถ่ายนี่
เดี๋ยวผมเปิดดูกล้องนะ
เห็นบ่
แสดงได้ cover ได้ถูกบุคคลอื่นขอ
ครับผม
ใช่ครับไอ้นี่
อนุญาตไหมครับ
อันนี้ไทยมันเป็นแขนเสียอายผมครับก็สิได้ยินแต่เสียงแค่นั้นครับ
นั่นแหละเสียงเขาก็เหมือนกันขออนุญาตให้อ่านไหม
สวัสดีครับ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมเอาเลยผู้กองบันทึกจับลงเลยไหมเอา เสือกหัวหมอทรัพย์สินส่วนบุคคลนั่นแหละมึงทรัพย์สินส่วนบุคคลมึงมาถ่ายเขาเนี่ย
เอาก็เห็นสิมาจับโทรศัพท์ผมสันนี้ครับผมก็เลยบอกก่อนครับ
เอาเขาต้องจับรวมถ่ายไหมล่ะถ้าไม่ถ่ายมันก็จบไปแค่นั้นเอง
ไอ้ คนนี้ผิดข้อหาอะไร
ไอ้ตัวนี้เพิ่นบอกว่าผมเปลี่ยนใบอันนี้นะเปลี่ยนเลขตัวนี้ เพิ่นบอกว่าผมเปลี่ยนใบไอ้ตัวนี้เปลี่ยนตัวเลขอะครับ
มาดิมาดิเอาดิ เอาเดี๋ยวรับนะ
แล้วไปเปลี่ยนทำไมล่ะมันไม่ใช่
ไม่ได้เปลี่ยนครับ
มาดิผู้กอง
ผมโดนจับอยู่ตรงเนี้ยวันที่30นี่ครับ
มาดิ
จะเปลี่ยนตรงไหน
พอ
เนี่ยมันสิมีพวกหิวแสง สิเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่ง บ่แม่นพวกเต่าล้านปีบ่แม่น แต่ว่าไอ้พวกเนี่ย สิเป็นบัวใต้น้ำบ่มีโอกาสโผล่พ้นขึ้นมาเหนือน้ำเป็นเด็ดขาด มักสิอ้าง แล้วข่มขู่คุกคามประชาชน เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปนี้ อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าสิไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิปก่อน
ฮัลโหล
ครับอาร์ต
ครับผม
ว่าจังไหนเป็นจังไหน เล่าให้ฟังเรื่องเล่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่
เกิดขึ้นในวันที่5ครับผมเมื่อวานนี้ครับ
วันที่ 5ก็คือวันเสาร์
ครับผมเมื่อวานนี้นะครับ
เอาอ๋อวันอาทิตย์ดิวันอาทิตย์
ครับผมวันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์อยู่ไสอ่ะด้านไหนอ่ะ
ถืออยู่ใส่ด้านเป็นทางเขา ชัยภูมินะครับเลยไฟแดงมาครับเป็นของสภ.เมืองครับผม
เป็นของสภ.เมือง อาจเป็นคนใสอาจเป็นคนใส
ผมเป็นคนชัยภูมินี่แหละครับ
มาแต่ใส
ผมมาตั้งแต่แก่งสนามนางครับว่าสิมาชัยภูมิครับมาส่งพี่สาวไปเฮ็ดงานครับ
เรือมาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วบัดนี้ ครับผมเพิ่นนั่นติดด่านเนาะครับแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลย บัดนี้อ้ายผม
ตั้งด่านว่าแม่นปิดด่านตั้งด่านเขาเอิ้นตั้งนะ
อันครับ อันติดด่านตำรวจครับ ขี่มาเนี่ยแหละครับดีๆแล้วเพิ่นก็ควักนะครับก็จอด แล้วก็เลยเอาใบสั่งให้เพิ่นทีนี้ครับเพราะว่าถือมาก่อนหน้านี้วันที่30ครับ เพิ่นว่า ผมไปแก้ ตัวเลขวันที่ไว้กันว่าครับแต่อันที่จริงบ่ได้แก้ได้ครับ
เนี่ย
ก็แล้วบัดนี้เพิ่นเลยเอิ้นลงไปครับแล้วบัดนี้ เพื่อแบบว่าความแบบว่ามั่นใจก็เลยอันถ่ายคลิปมานะครับ
มั่นใจคัก
ก็เลยให้
มั่นใจคัก
ครับ ครับอันเพื่อความแบบย่านแบบว่า เขาแบบว่ามีเรื่องมีเล่ากับเขาก็เลยถ่ายคลิปไว้ซั่นนี้ครับ บัดนี้ผมเลยให้น้องถ่ายแม่นบ่ครับ
เจ้าอายุเท่าไหร่อาร์ต
ผมมันอายุ22ครับ
น้องอายุเท่าไหร่
อันน้องอายุ18ครับ
เอา
ก็เลยน้องถ่ายคลิปครับผม
อนาคตไกลอยู่อนาคตไกลอยู่เบิ่งควบกล้าแล้วอนาคตไกลอยู่โต้ตอบได้ขนาดเนี้ย
ครับผม
ต่อ
อันแล้วบัดนี้อัน ผมก็เลยให้น้องถ่ายคลิปแล้วบัดนี้ ก็เลยย่างไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นกัน ที่แรกก็บ่หยังครับบัดนี้เพิ่นเห็นถ่ายคลิปเด้อครับก็เลย เพิ่นก็เลยถามว่าถ่ายคลิปติ
ก็เลยหัวร้อนเลย
ผมเลยว่า แม่นครับมันหัวร้อนให้ได้ครับบัดนี้ แล้วที่นี่มันก็ว่าอันนั้นอันนี้มันจะเสียวผิด ว่าแบบว่าบ่แบบว่าเว้าแบบเว้าคมอย่างเดียวนะครับ ผมก็ว่าบ่ได้ถ่ายติดหน้าติดหยังดอกผมก็บ่แน่ใจกันว่ามันผิดหรือถูกเนาะอันกฎหมายแม่นะครับ
คือเป็นไปในคลิปนั่นแหละ
ครับผมคือจังในคลิปเลยครับผมก็ เลยเลือกที่จะให้น้องถ่ายแขนเสื้อนะครับ
ขนาดท้ายได้แขนเสือนี่นะ
ครับผมก็เลยเรียกที่ให้ถ่ายที่แขนเสื้อมันก็ว่าเองบ่เกี่ยวดอกเองได้ยินเสียงเองก็สร้างแล้วกันมันสิดำเนินคดีหยังมันบ่ครับมันก็สิหยิบเอาโทรศัพท์อันแล้ววันนี้น้องผมก็เลยว่า เป็นทรัพย์สินส่วนตัวเลยยังสักอย่างครับ
เออไอ้น้องตัวเก่งเด้
ครับผม
ตัวตอบได้เก่ง
นั่นแหละครับ
ฝึกอีกจังหน่อยเนี่ยตบปากตำรวจได้เลยเด้นี่น้องตัวเนี่ย เอาอีหลีอีหลี
ครับผม
ฝึก
แล้ววันนี้มาคุยมาหัวหมอท่านว่า
ฝึก เออ
ผมก็เลยว่าเอ้าอัน ผมก็ว่าป้องกันตัวนะครับอันน้องผมนะครับว่า
อืม
ครับผมเอาละครับก็คือจังในคลิปเลยครับผม
เอาโอเค บัดนี้เป็นยังไงสรุปสุดท้าย
แล้ว สรุปสุดท้ายเราก็เลยตัดบทเว้าเรื่องอันใบสั่งครับอันมันมีตำรวจผู้หนึงครับที่ว่าเพิ่นเว้าตัดบทนี่ครับแต่เพิ่นบ่อยากให้มีเรื่องหลายแหละครับเบิ่งทรง
หรือบางช่วงเห็นท้ายคลิปแล้วกัน ย่านเป็นข่าวบ่
แม่นครับ ก็สิคือจังปลาตายตัวหนึงจังซี่แหละครับสิตายเบิดเข่งไปซั่นล่ะครับเพื่อแค่เลย เว้าตัดบทไปเพิ่นนี่
ปลาตายตัวนึงหมาเน่าครับของยังสั่นบ่คือจังได
นั่นครับผมยายเพิ่นผมคิดว่าเพิ่นน่าสิเป็นแบบนั้นแหละครับ
ย่านปลาตายแต่ว่าหมาเน่าครับของมาเนี่ย
ครับผม เพิ่นก็เลยอั่นเว้าตัดบทเรื่องอันนี้แหละครับแต่ว่าหลังจากที่ปิดคลิปแล้ว เพิ่นก็เว้าอีกเด้ครับบางก่อนสิออกมานะครับ
ว่า
เพิ่นก็ว่าเว้าคำบ่สุภาพแหล้วครับ เพิ่นก็ยังเว้าใส่เว้าคำบ่สุภาพใส่แหล้วครับ
บ่มันจริงสิไอ้ คันเฮาคิดว่าเฮาเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะกว่าเฮาบ่ต้องไปคิดหยังไงไอ้พวกนั้นเขา
ครับผม
มันอาจจะเป็นในสันดานอาจจะในสันดานของพวกเขาเองนะ
ครับผมผมกับบ่ได้ตั้ง
ผมไม่ได้ว่าเขาเป็นนะแต่ว่าอาจจะเป็นในสันดานของพวกเขาเอง
ครับผม ผมก็บอกนำเพิ่นดีๆแหละครับแต่ว่าเพิ่นนั่งเกิดอารมณ์แบบใดของเพิ่นบุครับ
อายุหลายปานใดไอ้บักปาก แมวอ่ะ
ผมคิดว่าน่าสิประมาณน่าสิ40กว่าแล้วล่ะครับ40 50นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ
กำลังสิเมิดเม่นบ่เหรอ
บ่ผม บ่แน่ใจครับ
อยู่ไว้ท้องบ่เหรอ
ผมสามารถเดี๋ยวผมมันอยู่ในคลิปผมมีอันหน้าเพิ่นอยู่ครับผมสิวงกลมไว้ให้ก็ได้ครับ
เอาวงกลมมาแต่ว่ายังติดใจบ่เอาเล่าต่อดูยังติดใจอีหยังบ่นี่
ผมก็ติดใจบันเรื่องนี่แหละครับเช่นว่าถ่ายคลิปถ่ายตำรวจมันถ่ายบ่ได้บ่ครับหรือจังไดครับเพิ่นเป็นบุคคลสาธารณะนะครับ
ถ่ายได้
นั่นล่ะครับผมก็เลยบ่แน่ใจ
ไอ้มันไม่สิมีตำรวจอีกพวกนึงผมบ่รู้ว่าพวกไหนไอ้พวกนี้สิรู้แค่งูงูปลาปลา
อ๋อก็เลยเว้าประชดเว้าใส่เฮาสิบ่ครับเว้าข่มขู่เฮาบ่ครับ
มันสิมีอีกพวกนึงมันสิมีอีกพวกนึงแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นพวกไหนพวกไหนคือไอ้พวกที่รู้งูงูปลาปลา
ถ้า สมมุติคันเฮาถ่ายคลิปตำรวจแม่นบ่ครับ เฮาสามารถถ่ายได้เลยแม่นบ่ครับคันเฮาแบบลงถ่ายเป็นเก็บหลักฐานแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปลงโซเชียลแม่นบ่ครับ
แม่น ถ่ายได้ ผม แม่น แม่นไอ้ผมบอกบ่ยังบ่จบไอ้พวกงูงูปลาปลาพวกนี้สิปากหมาสันดานโจร
อ๋อ
รู้จักบ่
ครับผมครับ
งูงูปลาปลาปากหมาสันดานโจรพวกนี้
ครับผม
แต่ว่าบ่รู้ว่าผู้ใดนะบ่ได้ว่าผู้ใดเด้
ครับ ครับผม
ผู้ใดสิเป็น ปากหมาสันดานโจรก็รับเอาเองแล้วกัน
ครับผม
เออ
แล้วคลิปอันแล้วในกรณีนี้เพิ่นมีความผิดอิหยังแหน่บ่ครับ
ไม่ คันสิเอาข่มขู่คุกคามมันได้เหมือนนั่นแหละลองฮอดจะได้คันลองจะได้ตำรวจอีพอเอ้ยบัดนี้ทำลงวินัยเอาเล่นแม่งทั้งชุดเลย
แม่นบ่ครับ ผมคันแข้วแล้วแหมครับคือจั่งใดบุผม
คันแขวกับเก่าตัวพอ
ต้องเฮ็ดแบบใดแหน่ครับอ๋อคันเฮ็ดเนี่ยครับคัน
แจ้งความ
แจ้งความมา
แม่นแจ้งความแล้วก็ลองจะได้ตำรวจเอาคลิปที่ลงอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
แจ้งความ
เอาไปลองจะได้ตำรวจลองออนไลน์เลย
ครับผม แจ้งหม้องใดครับแจ้งอยู่ในอันออนไลน์เลยครับ
ออนไลน์เดี๋ยวจะให้หลังไม่จริงๆเขาแจ้งไว้ตัวบ่เคยเบิ่งคลิปเฮาบ่เหรอ
อันผมมันส่วนมากก็สิเบิ่งหลายอยู่ครับเบิ่งไอ้ ด้านนะครับแต่ว่าผมนั่นเบิ่งบ่ค่อยจบปานใดครับแต่ก็เบิ่งดูอยู่ครับ
เฮ้ย
ผมก็เลยถูกใจผมก็เลยส่งก็เลยถามนี่แหละครับ
เออ คันสู้บ่ยากหำอาจ
ครับผม
คันสู้บ่ยาก ไอ้พวกนั้นเนี่ยนะ ความผิดของพวกเขาสำเร็จแล้วในการกระทำในคำพูดคำจาของพวกเขา
ครับ
นะในคำพูดคำจาในการกระทำอ่ะ และกันใน สิ่งที่เสนอถ้าสมมติว่าได้ร้องเรียนเนี่ยเสนอเลยพวกนี้ย้ายให้ไปอยู่ที่มันบ่ต้องสัมผัสกับประชาชน ย้ายไปอยู่ส่วนไหนก็ได้เสนอย้ายอยู่ในจเรตำรวจได้อีกความนะ
อ๋อครับ อ๋อครับ นี่แหละครับผมก็สิอัน ให้พ่อเกรียงไกรนี่แหละครับอัน
อืมเอ๊ะ
แนะนำครับผม
คือเอิ้นพ่อเอิ้นพี่ว่าไดติ
เอาได้ครับผมอันพี่เกรียงไกรนะครับแนะนำครับผม
เออ
เพราะว่าผมก็บ่แน่ใจนะครับว่าต้องเฮ็ดแบบใดเนี่ยนะแต่ว่าผมคันแข้วกันครับ
เออเออ เอาขันขั้นแขวจัดไปอย่าให้เสีย
ครับผม
อ่า
ต้องอันเดี๋ยวสิส่งลิงก์ให้ผมทีหลังเดี๋ยวครับเพื่อยังไงครับ
แมนเดี๋ยวสิส่งไอ้ในการร้องเรียนออนไลน์เอ๊ะบ่แน่ใจว่าอยู่ในนี่มีอยู่บ่ร้องเรียนออนไลน์ปกติสิ
ครับผม ครับ
อ๋อมีนี่อันนี้เข้าไปเบิ่งได้
อ๋อครับ
นี่วิธีการร้องเรียนออนไลน์เนี่ยเป็นวิธีการร้องเรียนออนไลน์ระบบร้องทุกข์ออนไลน์เนี่ยมีอยู่แหละสำนักงานจเรตำรวจ
ครับ ครับผม
เมื่อไม่ได้รับความเป็นธรรมช่องทางที่หนึ่ง
ครับผม
ก็เวอร์ไวเว็บช่องทางที่สองแล้วมีช่องทางที่สามเบิ่งคลิปนี้
ครับผม
นะเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ เดี๋ยวสิส่งลิงก์ให้อีกทีหนึ่งเบิ่งคลิปนี้นะ เอาจากคลิปนี้ไปว่าการร้องเรียนออนไลน์เป็นจังไดง่ายมาก
อ๋อครับ ครับผม
ง่ายมาก
ครับผม แนะนำผมแม่เด้อครับ
เอา มันมีวิธีการมันบ่ยากซุมนี่
อันบ่ครับอันแนะนำมันเกี่ยวกับอันซุ้มตำรวจนี่นะครับ
ฮะ
ซุ้มตลอเนี่ยครับ
ตลอแนะนำว่า
เชื่อผม อันอย่าว่าเชื่อผมขอคำแนะนำบางสิ่งนะครับ
ได้ จัดไปอย่าให้เสีย
ครับผม ครับ
จัดไปอ่ะ ขอบคุณหลายๆอาร์ต
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับนะ น่าก็ได้ความรู้ ได้เห็นประเดิมถือว่าประเดิมแล้วกันเป็นประเดิมของพรบข้อมูลส่วนพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลผมเปิดคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเบิ่งกัน
แล้วครับผู้จัดการรู้จักโทรศัพท์ทำอะไรหรือว่า
อัน
ถ่ายคลิปเดือด
ครับผม
เฮ้ยไม่อนุญาตให้ถ่ายเดี๋ยวคุณแจ้งข้อหาผู้กองแจ้งข้อหาเลย
อันไทยอ้ายผมครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
บ่เห็นครับ
ไม่เกี่ยว
บ่เห็นหน้าผู้ใดครับ
ไม่เกี่ยวเอาเพิ่งแล้วแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะ
เอาเบิ่งเด้อครับนี่บ่เห็นผู้ใดเด้อครับ ผมถ่าย
เอามาให้ตำรวจดูทั้งนั้นนะแล้วแจ้งข้อหาดำเนินคดีเลย
แขนเสียครับ ถ่ายแขนเสียครับ
เอามาให้ตำรวจดูสิ เอาให้ตำรวจดู
อันนี้ครับ อันนี้ของส่วนบุคคลครับอันนี้ของส่วนตัว
ไปนั่งพูดเลยไป
อันนี้ของส่วนตัวครับอันนี้ทรัพย์สินส่วนตัว
เฮ้ยมึงจะหัวหมอมานี่
นี่ตัวนี้
พรบมันออกแล้วนะ
อันนี้
ถ่ายไม่ถูกบุคคลอื่น เดี๋ยวเอาเลยผู้กองเอาเลย
ครับผม
ไหม เป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลเนี่ยมึงมาถ่าย
เนาะ
แสดงได้ cover ได้
ครับผม
คนอื่นขออนุญาตไหมครับ
ใช่ครับ ไอ้นี่
อันนี้ถ่ายเป็นแขนเสียอ้ายผมครับก็สิได้ยินแต่เสียงแค่นั้นครับ
นั่นแหละเสียงเขาก็เหมือนกันขออนุญาต
นี่ครับ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมเอาไหมผู้กองไปที่จับคนเขาเลยนะ พรบทรัพย์สินส่วนบุคคลนั่นแหละไม่ใช่ทรัพย์สินส่วนบุคคลมาถ่ายเขาเนี่ย
เอาก็เห็นสิมาจับโทรศัพท์ผมซั่นเด้ครับผมก็เลยบอกก่อนครับ
เอาเขาต้องจับตัวถ่ายไม่ได้ถ่ายจบไปแค่นั้นเอง
ไอ้ตัวนี้เพิ่นบอกว่าผมเปลี่ยนใบอันนี้น่ะเปลี่ยนเลขตัวนี้ เพิ่นบอกว่าผมเปลี่ยนใบไอ้ตัวนี้เปลี่ยนตัวเลขเหรอ
ผู้มีอำนาจ
ผมลืม
ศาลนะครับเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องบันทึกกับหน้าตัว นำส่งร้อยเวรนะครับ ให้ร้อยเวรนำส่งฝากที่ศาลครับผม
มาสุดนอนผมไหม
เพราะว่าถ้าป้ายเหลืองมันต้องใช้ไฟคอ 2เขาไปขับ
แล้วครับผู้จัดการรู้เกี่ยว
ถือโทรศัพท์ทำอะไรหรือว่า
อัน
ถ่ายคลิปเดือดรถป้ายเหลืองไม่เคยขี่
ครับผม
เฮ้ย
แต่ว่าผู้จัดการยื้อเลย
ไม่อนุญาตให้ถ่ายเดี๋ยวกูแจ้งข้อผู้กองแจ้งข้อหาเลย
อันไทยอ้ายผมครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
บ่เห็นครับ
ไม่เกี่ยว
บ่เห็นหน้าผู้ใดครับ
ไม่เกี่ยวเอาเพิ่งแล้วแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะ
เอาเบิ่งเด้อครับนี่บ่เห็นผู้ใดเด้อครับ ผมถ่าย
เอามาให้ตำรวจดูทั้งนั้นนะเดี๋ยวแจ้งข้อหาดำเนินคดีเลย
แขนเสียครับ ถ่ายแขนเสียครับ
เอามาให้ตำรวจดูสิ เอาให้ตำรวจดู
อันนี้ครับ
ไม่
อ๋ออันนี้ของส่วนบุคคลครับอันนี้ของส่วนตัว
ไปนั่งพูดเลยไป
อันนี้ของส่วนตัวครับอันนี้ทรัพย์สินส่วนตัว
เฮ้ยมึงอย่าหัวหมอมานี่บันทึก
ผมไม่ได้หัวมองนะครับไอ้ที่ว่าเนี่ยครับเป็นว่าผมอ่ะเรียน
นั่ง เดี๋ยว
เลขไอ้ตัวนี้
พรบมันออกแล้วนะ
อันนี้
ถ่ายไม่ถูกบุคคลอื่นไหม
เดี๋ยวเอาเลยผู้กองมาเลย
ขออนุญาตไหม
มันเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลนี่มึงมาถ่ายนี่
เดี๋ยวผมเปิดดูกล้องนะ แสดงได้ cover ได้ถูกบุคคลอื่นขอ
ครับผม
ใช่ครับ
อนุญาตไหมครับ
ไอ้นี่
อันนี้ถ่ายตั้งแต่แขนเสียอ้ายผมครับก็สิได้ยินแต่เสียงแค่นั้นครับ
นั่นแหละเสียงเขาก็เหมือนกันขออนุญาตให้อ่านไหม
เอาดิครับ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมเอาเลยผู้กองบันทึกจับลงเลยไหมเอา เสือกหัวหมอทรัพย์สินส่วนบุคคลนั่นแหละมึงทรัพย์สินส่วนบุคคลมึงมาถ่ายเขาเนี่ย
เอาก็เห็นสิมาจับโทรศัพท์ผมซั่นเดะครับผมก็เลยบอกก่อนครับ
เอาเขาต้องจับรวมถ่ายไหมล่ะเขาไม่ถ่ายมันก็จบไปแค่นั้นเอง
ไอ้ คนนี้ผิดข้อหาอะไร
ไอ้ตัวนี้เพิ่นบอกว่าผมเปลี่ยนใบอันนี้นะเปลี่ยนเลขตัวนี้ เพิ่นบอกว่าผมเปลี่ยนใบไอ้ตัวนี้เปลี่ยนตัวเลขอะครับ
มาดิเอาดิ
แล้วไปเปลี่ยนทำไมล่ะมันไม่ใช่อะไร
ไม่ได้เปลี่ยนครับ
มาเลยผู้กอง
ผมโดนจับอยู่ตรงเนี้ยวันที่30นี่ครับ จะเปลี่ยนตรงไหน
ท่าน ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอาญากรุงเทพใต้ดร.ธีรัตน์บุญนาคท่านบอกว่า ถ่ายรูปคนอื่นไม่ผิดพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพราะ คนไม่ใช่ข้อมูล เขาคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นี่แหละเพราะว่า นะ ไอ้ตำรวจโง่ๆก็เยอะแยะไปหมดเลย ฟังบริษัทจับไปกระเดียบ ท่านผู้พิพากษาดร.ธีรัตน์บุญนาคเว้าชัดเจนว่า ถ่ายรูปคนอื่นไม่ผิดพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพราะคนไม่ใช่ข้อมูล คนบ่ใช่ข้อมูลครับบ่แม่นข้อมูลครับ เรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นอยู่ที่สภ.เมืองชัยภูมิเป็นประเดิมคลิป ของโซเชียล ที่มีการกล่าวอ้างพรบข้อมูลส่วนบุคคลพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล บ่รู้ว่าตำรวจคนนี้โง่หรือฉลาดบ่รู้นะ เอาเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมลองจะได้ตำรวจ ลองไปทุกแห่งที่สามารถใช้สิทธิ์ได้นอกจากนั้นและสามารถแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษข่มขู่คุกคามได้อีกครับ คำพูดคำจาชัดเจนเดี๋ยวส่ง หน้าคนที่เว้ามา ส่งหน้านะอาจส่งหน้าบักที่มันเว้ามาให้ เดี๋ยวจัดไป ถูกต้องแล้วครับคนไม่ใช่ข้อมูล เขาคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลคนไม่ใช่ข้อมูล นะ อันนี้ชัดเจนไม่ต้องไปตีความแม่งอย่างอีกเลย นอกจากไอ้พวกโง่ๆที่มันจะไปตีความ ว่าถ่ายรูปติดหน้ามันบ่ได้ คนฉลาดเขาบ่เว้าดอกเรื่องแบบนี้